ตามที่ท่านเอกรัฐหลีเสนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล มีแนวนโยบายที่จะให้อำเภอทุกอำเภอนะครับขับเคลื่อนโครงการ หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด หมู่บ้านธงฟ้า โดยให้นโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านนำร่อง ดำเนินการควบคู่กันไปกับให้พี่น้องประชาชนในครัวเรือนหมู่บ้านนั้น ปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรกระชายขาวเพื่อต้านโควิด ซึ่งสอดคล้องกับแนวความคิดของท่านพระครูโสพลปัญญาศาสตร์เจ้าอาวาสวัดนิคม พัฒนารามในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอซึ่งท่านก็ทำเรื่องนี้อยู่ไปก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วและก็ได้ ปรึกษาหารือกับท่านซึ่งตรงนี้เองท่าน น่าจะเป็นแกนนำแกนนำหลักในการที่จะ รณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนให้เห็นความสำคัญถึงการปลูกสมุนไพร
นายอำเภอมะนัง หัวหน้าส่วนราชการอำเภอมะนังกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม ผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้ร่วมกันปลูกสมุนไพร ตามโครงการ หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า ซึ่ง การทำกิจกรรมครั้งนี้เราขับเคลื่อนด้วยพลังบวร คือบ้านวัด และก็โรงเรียน มาร่วมกัน ในการช่วยกันปลูกสมุนไพรในส่วนของอำเภอมะนังเนี่ย เราได้ประชุมร่วมกันกับทางอำเภอซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธาน ว่าเราจะปลูกทุกหมู่บ้านและก็ทุกครัวเรือนซึ่งขณะนี้ก็ได้ขับเคลื่อนได้ปลูกกันไปแล้วครบทุกครัวเรือน ขอเจริญพร
ตำบลนิคมพัฒนานะครับก็หมู่บ้านของประคมนะครับเป็นหมู่บ้าน ต้นแบบนะครับเพื่อปลูกสมุนไพร เป็น พื้นที่ขยายพันธุ์นะครับปลูกสมุนไพรเพื่อขยายพันธุ์ให้กับชุมชนของอำเภอมะนังนะครับ
ในหมู่ที่สี่นะครับเราก็ได้ขับเคลื่อนท่านอาจารย์บ้านปลูกกับทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับในส่วนสองข้างถนนนะครับเราก็มีการปลูกเพื่อให้พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับได้เอาไปใช้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะอยู่ในหมู่ซีก็ตามหรือมาจากหมู่อื่นนะครับเราก็สามารถเก็บไปใช้ช่วยได้เช่นกระชายข้าวครับควายได้โจรเราก็ปลูกไว้สองข้างถนนแม้กระทั่งในที่ดินสาธารณะนะครับเราก็ช่วยกันปลูกนะครับปลูกปลูกไม่มีครับว่าปล่อยที่ว่างว่างเปล่านะครับปลูกเป็นแปลงนะครับตอนนี้คือถือว่า ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มรูปแบบนะครับ
สำหรับหมู่ที่สามนะครับ เราก็ได้ แจกจ่ายนะครับกว่าตลาดจุนและก็กระจายข้าวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเรือนนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ในนามของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอมะนังได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับ ตั้งแต่ระดับอำเภอ รปตต ได้ออกไป แนะนำให้ชาวบ้าน ได้มีความรู้เกี่ยวกับการใช้สมุนไพร ฟ้าทลายโจรและ กระจายข่าวว่า ทั้งสองตัวนั้นมีสรรพคุณอย่างไรบ้าง เพื่อให้ประชาชนดังกล่าวได้มีความรู้และนำมาประยุกต์ใช้ให้กับให้เกิดประโยชน์ได้ในทางยา
จากการที่วัดนิคมพระรามผังเจ็ดนะซึ่งเป็นคลังยาสมุนไพรเพื่อชุมชนได้ปลูกสมุนไพรไว้หลากหลายชนิด ก็ได้ช่วยสนับสนุนในเรื่องของต้นกล้าสมุนไพร ผ่านไปยังท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็อาศัยกำลังของอสม ผู้ใหญ่ผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้ช่วยกันแจกสมุนไพร บางพื้นที่ก็มีการลงไประดมกันปลูก ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขณะนี้ หมู่บ้านต่างๆในอำเภอมะนังซึ่งมีสองตำบลสิบเก้าหมู่บ้าน เราก็ได้ช่วยกัน ในการมอบต้นสมุนไพรฟ้าทลายโจร กระจายขาวและอื่นๆ ให้กับพี่น้องได้ปลูกครอบคลุมเต็มพื้นที่ทั้งสิบเก้าหมู่บ้านทำให้พี่น้อง มีทางเลือก ในการที่จะใช้สมุนไพรในการ ป้องกันโควิด เชื่อมั่นว่าจังหวัดสตูล จะเป็นจังหวัด แรกที่ มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจและก็ เลือกที่จะใช้สมุนไพรเป็นแผนทางเลือกในการป้องกันและรักษาต่อไปเชิญก่อน
หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด เราช่วยกันปลูกสมุนไพรต้านโควิด